ความเดิมตอนที่แล้ว หลังจากรู้ความลับว่าแม่เป็นยักษ์ พระสังก็ชุบตัวในบ่อทอง แล้วสวมรูปเงาะเหาะหนีแม่พันธุรัตน์มา หลังจากที่นางพันธุรัตน์กลับมาแล้วไม่เจอพระสัง นางก็รีบพลิกฟ้าพลิกแผ่นดินตามหาลูกด้วยความรัก และด้วยความสามารถของนางก็ทำให้นางได้เจอกับพระสังอย่างรวดเร็ว ลูกจ๋าโกรธอะไรแม่เหรอถึงหนีแม่มาสักไกลแบบเนี้ยที่ผ่านมาแม่หลอกผมมาตลอด แม่เป็นยักษ์แม่เลี้ยงผมไว้กินใช่ไหมลูกรัก แม่ไม่เคยคิดทำร้ายลูกเลยนะ แม่รักลูกมาตลอดลูกก็เห็นกลับบ้านเรากันเถอะ หรืออย่างน้อยถ้าลูกจะไปลงมาให้แม่สอนมหาจินดามนให้ลูกเอาไว้ใช้เถอะนะ มหาจินดามนเป็นมนต์วิเศษของนางพันธุรัตน์ที่สามารถใช้เรียกเนื้อหรือว่าเรียกปลามาหาตัวเองได้ ไม่ ผมไม่เชื่อใจแม่อีกต่อไปแล้ว ถึงแม่พันธุรัตน์จะเป็นยักษ์แต่แม่พันธุรัตน์ก็ไม่เคยทำร้ายพระสังเลย แถมยังรักพระสังมากๆอีกต่างหาก ถ้าน้องๆเป็นพระสังน้องๆจะตัดสินใจยังไงคะ จะกลับไปกับแม่พันธุรัตน์ไหมเชื่อว่าหลายคนน่าจะมีความเห็นของตัวเองใช่ไหมคะ ไหนลองตอบออกมาดังๆหน่อยสิ 1 2 3ไม่ว่าจะตอบว่ากลับหรือไม่กลับน้องๆก็น่าจะมีเหตุผลของตัวเองใช่ไหมเอ่ย ไหนเหตุผลคืออะไรล่ะ เราก็มีเหตุผลของเรา ส่วนพระสังเขาก็มีเหตุผลของเขาใช่ไหมคะ จะเลือกกลับหรือเลือกไม่กลับ ก็จะมีผลต่อเหตุการณ์ที่ตามมาค่ะ พระสังเลือกที่จะไม่กลับไป ก็ทำให้แม่พันธุรัตน์เนี่ยเสียใจมากๆ จนล้มลงขาดใจตายไปเลยค่ะ ส่วนพระสังก็เสียใจมากๆกับการตัดสินใจของตัวเองนะคะ ที่ทำให้แม่พันธุรัตน์ตาย แต่สุดท้ายแล้วพระสังก็ตัดสินใจใส่รูปเงาะแล้วก็เดินทางต่อไปค่ะ โดยก่อนจากไปพระสังก็ไม่ลืมที่จะลงไปเรียนมหาจินดามนที่แม่เขียนทิ้งไว้ให้ที่ริมผาก่อนตายด้วย พระสังเดินทางมาจนเจอเมืองอีกเมืองนึงนะคะ ชื่อว่าเมืองสามน เมืองนี้พระราชาชื่อว่าท้าวสามนค่ะ พระราชาเมืองนี้มีลูกสาวอยู่ทั้งหมดถึง 7 คนด้วยกันค่ะ ซึ่งตอนที่พระสังเดินทางไปถึงเนี่ยนะคะ เป็นช่วงเวลาที่ท้าวสามนต้องการจะเรียกผู้ชายทั้งหมดมารวมตัวกันในเมือง เพราะอยากให้ลูกสาวของตัวเองเนี่ยได้เลือกคู่ครองค่ะ ลูกสาว 6 คนแรกของท้าวสามนเนี่ยนะคะ เลือกเจ้าชายมาเป็นคู่ครองได้เรียบร้อย เหลือเพียงนางรจนาน้องคนสุดท้องค่ะ ที่ไม่ถูกใจใครสักที
นี่พี่ๆทั้ง6คนเขาเลือกกันไปหมดแล้วนะรจนา ลูกยังไม่ถูกใจใครเลยจริงๆเหรอ
ไม่ค่ะคุณพ่อ
คนนี้ก็ไม่ดีเหรอลูก เขาเป็นถึงเจ้าชายจากเมืองเพื่อนพ่อเลยนะ
ยังไม่ถูกใจค่ะ
แล้วคนนี้ล่ะ
ไม่ใช่สเปคค่ะ
คนนี้ล่ะ
ไม่เอาอะค่ะ
แล้วคนนู้นล่ะ
ก็ยังไม่โดนเลยค่ะคุณพ่อ
นี่พ่อให้หนูเลือกผู้ชายจนแทบจะหมดเมืองแล้วนะ ตอนเนี้ยทั้งเมืองก็เหลือผู้ชายอยู่คนเดียว ถ้าลูกไม่เลือกใคร พ่อจะให้คนไปเรียกเจ้าเงาะที่อยู่ท้ายเมืองเนี่ยมาให้ลูกเลือกแล้วนะ
เนื่องจากเรื่องสังทองเนี่ยเป็นนิทานที่เล่าถึงอดีตนานมากๆแล้วนะคะ สมัยนั้นเขายังมีความเชื่ออยู่ค่ะว่าคนเราเนี่ยเกิดมาแล้วจำเป็นต้องแต่งงาน ดังนั้นท้าวสามนก็เลยพยายามมากๆนะคะ ที่จะหาสามีให้กับลูกสาวค่ะ ถึงปัจจุบันความเชื่อจะเปลี่ยนไปแล้ว คนเราจะรักกับใครจะอยู่กับใคร หรือแม้แต่จะอยู่คนเดียวก็ไม่มีผิดไม่มีถูกอยู่ที่ความพอใจเท่านั้น เพราะเรื่องของความรักไม่ใช่เรื่องที่บังคับกันได้และด้วยความที่คู่กันแล้วก็ย่อมไม่แคล้วกัน นางรจนาที่เห็นเจ้าเงาะเนี่ยแทนที่จะเห็นว่าเจ้าเงาะเนี่ยเป็นแค่เงาะป่าธรรมดาเหมือนที่คนอื่นๆเห็น กลับมองทะลุเข้าไปเห็นร่างทองที่ซุกซ่อนอยู่ภายในค่ะ นางรจนาก็เลยตกลง เลือกเจ้าเงาะมาเป็นคู่ของตัวเองค่ะ ร่างข้างในนี่มันทำด้วยโกลที่แปลว่าทองชัดๆเลย หนูเลือกคนนี้นะคะพ่อ แน่นอนว่าท้าวสามนตั้งใจเรียกเจ้าเงาะมาเพื่อประชดลูกเท่านั้นค่ะ ไม่ได้ตั้งใจให้นางรจนาเลือกเจ้าเงาะจริงๆเลย ด้วยความโกรธที่ลูกสาวเลือกคนแบบที่ตัวเองไม่ต้องการ ท้าวสามนก็เลยให้นางรจนากับเจ้าเงาะออกจากวังไปอยู่ที่กระท่อมปลายนา จนวันหนึ่งท้าวสามนเกิดอยากแกล้งเจ้าเงาะให้อับอายขายหน้า ก็เลยจัดการประลองขึ้นนะคะ แล้วบอกว่าจะให้ลูกเขยของตัวเองทั้ง7คนเนี่ยมาแข่งขันกัน ซึ่งลูกเขยนี่ก็หมายถึงคนที่แต่งงานกับลูกสาวของเรานะคะ สามีของพี่สาวนางรจนาทั้ง6คนเนี่ยเราจะเรียกว่า6เขยค่ะ ส่วนเจ้าเงาะเนี่ยถือว่าเป็นเขยคนสุดท้องนะคะ
เอาละวันนี้ข้าจะให้พวกเจ้ามาแข่งขันกัน การแข่งขันของวันนี้ก็คือ แข่งกันหาเนื้ออ่ะทุกคนพร้อมหรือยัง พร้อม ถ้าพร้อมกันแล้วก็ 3 2 1 เริ่มได้
เขยทั้ง6นี่แยกย้ายกันไปหาเนื้อนะคะ เนื้อในที่นี้ไม่ได้หมายถึงชิ้นเนื้อลอยไปลอยมานะ แต่หมายถึงกวางชนิดหนึ่งต่างหากค่ะ ที่เขาจะเรียกว่าเนื้อทรายนะคะ ซึ่ง6เขยเนี่ยไปหาที่ไหนก็ไม่เจอเนื้อทรายเลย เพราะว่าเจ้าเงาะเนี่ยแยกตัวออกมาจากคนอื่นตั้งแต่แรกแล้วค่ะ แล้วเจ้าเงาะก็ถอดรูปเงาะออกนะคะ กลายเป็นพระสังรูปทอง ใช้มหาจินดามนที่นางพันธุรัตน์เคยให้ไว้ เรียกเนื้อเนี่ยมาอยู่กับตัวเองทั้งฝูงเลยค่ะ
เฮ้ยดูนั่นสิ ตรงนั้นมีเนื้อเต็มไปหมดเลย
จริงด้วย แล้วคนที่นั่งอยู่ตัวทองๆนั่นคือใครล่ะ ท่านจะต้องเป็นเทวดาแน่ๆเลย ท่านเทวดารบกวนขอเนื้อให้ลูกช้างหน่อยได้ไหมครับ เขยทั้ง6เนี่ยคิดว่าพระสังเป็นเทวดานะคะ ก็เลยไปขอเนื้อมาค่ะ พระสังก็กลั่นแกล้งหกเขยสักเล็กน้อยให้ได้อับอาย แล้วก็ให้เนื้อมาคนละเล็กคนละน้อย ส่วนพระสังเองเนี่ยนะคะ ก็ใช้จังหวะที่ทุกคนไม่สนใจ สวมรูปเงาะกลับเป็นเจ้าเงาะเหมือนเดิม แล้วก็แบกเนื้อกลับไปเต็มไม้เต็มมือไปหมดเลยค่ะ
เอ้าแมตช์นี้จะต้องให้เจ้าเงาะชนะไปหรือนี่
หกเขย เจ้าปล่อยให้เจ้าเงาะมันชนะได้ยังไง พ่อไม่เข้าใจเลย เอาเดี๋ยวพ่อแข่งมาอีกรอบนะ
เอ้าพวกเจ้าหลายคน
อาจจะคิดว่าการแข่งขันมันจบลงแล้ว แต่ช้าก่อนมันยังมีการแข่งขันรอบที่2อยู่ รอบนี้พ่อจะให้พวกเจ้าทุกคนไปหาปลามา ทุกคนพร้อมหรือยัง
พร้อม ถ้าพร้อมแล้วก็ไป
เขยทั้ง6แยกย้ายกันไปหาปลาเหมือนเดิมค่ะและแน่นอนว่าก็ไม่เห็นปลาสักตัวเลยเพราะเจ้าเงาะเนี่ยแยกตัวไปคนเดียวถอดรูปเงาะออกมาแล้วก็ใช้มหาจินดามนในร่างทองเรียกปลามาล้อมหน้าล้อมหลังตัวเองจนไม่เหลือปลาอยู่ที่อื่นเลยค่ะทุกคนเทวดาโผล่มาอีกแล้วดูสิปลาอยู่กับท่านเทวดาหมดเลยจริงด้วยจริงด้วยท่านเทวดาครับรบกวนขอปลาหน่อยจะได้ไหมครับท่านแล้วก็เช่นเคยค่ะหกเขยเนี่ยก็คิดว่าพระสังเป็นเทวดาก็เลยไปขอปลามาทุกคนโดนพระสังแกล้งคนละเล็กคนละน้อยได้ปลามานิดหน่อยแล้วพระสังก็ใช้จังหวะที่ทุกคนไม่สนใจเนี่ยใส่รูปเงาะกลับเป็นเจ้าเงาะเหมือนเดิมถือปลามาเต็มไม้เต็มมือไปหมดนะคะ
เฮ้ยเจ้าเงาะไปหาปลามาได้เยอะที่สุดอีกแล้ว
แต่การแข่งขันก็คือการแข่งขันกติกาก็ต้องเป็นกติกาในที่สุดท้าวสามนก็ต้องกัดฟันประกาศว่าเจ้าเงาะชนะไปทั้งสองรอบแล้วหลังจากนั้นท้าวสามนก็ไม่กล้ามาแกล้งทดลองอะไรเจ้าเงาะอีกเลยค่ะเจ้าเงาะก็อาศัยอยู่ที่กระท่อมปลายนาไปเรื่อยๆไม่ยอมบอกใครสักทีว่าจริงๆแล้วตัวเองเป็นพระสังรูปทองจนพระอินทร์เนี่ยมองลงมาจากบนฟ้าแล้วก็รู้สึกว่าต้องทำอะไรสักอย่างแล้วไม่อย่างนั้นพระสังก็จะปลอมตัวแบบนี้ไปเรื่อยๆส่วนนางรจนาก็ต้องอยู่กระท่อมปลายนาไปเรื่อยๆ
นี่พระสังแกล้งใส่รูปเงาะมานานแล้วยังไม่ยอมโชว์รูปทองสักทีข้าคงต้องลงไปชวนท้าวสามนตีคลีสักหน่อยท้าวสามนแก่มากแล้วส่งหกเขยมาก็ไม่ได้เรื่องสุดท้ายพระสังคงต้องยอมถอดรูปออกมาช่วยตีคลีแน่ๆ
การตีคลีเป็นกีฬาพื้นบ้านที่นิยมกันมาตั้งแต่สมัยอยุธยาผู้เล่นจะแบ่งเป็น2ฝ่ายแต่ละฝ่ายจะต้องใช้ไม้สำหรับตีคลีแย่งกันตีลูกคลีเพื่อให้เข้าประตูคลีหรือว่าหลุม วิธีเล่นมี3แบบอาจจะขี่ช้างเล่นขี่ม้าเล่นหรือใช้วิธีวิ่งเอาก็ได้นอกจากนี้ยังสามารถเอาลูกคลีมาเผาไฟให้ท่วมเพื่อความสวยงามเวลาเล่นตอนกลางคืนก็ได้เหมือนกันค่ะ ซึ่งเขาจะเรียกการตีคลีแบบนี้ว่าตีคลีไฟนะคะ
สวัสดีครับท่านพระอินทร์นี่เจ้าท้าวสามนข้าขอท้าให้เจ้าออกมาตีคลีกับข้าถ้าเจ้าตีแล้วแพ้ข้าจะยึดบ้านยึดเมืองของเจ้าซะโอ้ยอย่าทำผมเลยครับผมแก่แล้วตีไม่ไหวหรอกตีไม่ไหวก็ส่งตัวแทนมา
ท้าวสามนส่งลูกเขยทั้ง6ออกไปตีคลีแข่งกับพระอินทร์แต่ระดับพระอินทร์โอ้โหหกเขยก็ต้องแพ้กลับมาไม่เหลือซากสิคะ
แพ้หมดแล้วเจ้ายังเหลือเขยอีกไหมถ้าไม่เหลือเขยอีกสักคนมาสู้กับข้าแล้วข้าจะยึดเมืองแล้วนะ
สุดท้ายท้าวสามนก็เลยต้องชวนแม่ของนางรจนาออกไปที่กระท่อมปลายนาไปเชิญเจ้าเงาะมาตีคลีกับพระอินทร์ทั้งแม่ของนางรจนาและนางรจนาอ้อนวอนอยู่นานสุดท้ายพระสังก็ตกลงแต่งองค์ทรงเครื่องซะสวยงามออกมาตีคลีกับพระอินทร์พระอินทร์เห็นว่าตรงตามแผนของตัวเองสักทีก็เลยแกล้งอ่อนให้
โอ้ข้าแพ้แล้วทำยังไงดีกลับดีกว่า
ว่าแล้วพระอินทร์ก็เหาะหายไป ทิ้งให้ท้าวยศวิมลภูมิใจกับลูกเขยรูปทองของตัวเอง เรื่องราวก็เหมือนจะ happy ending แล้วใช่ไหมคะ แต่มันยังเหลือเรื่องสุดท้ายค้างอยู่ค่ะ คือ นางจันเทวีก็ยังอยู่ในป่า ส่วนท้าวยศวิมลก็ยังไม่รู้เลยว่าลูกชายของตัวเองหายไปไหน พระอินทร์เจ้าเก่าก็เลยจัดการไปเข้าฝันท้าวยศวิมลพ่อของพระสังซะ
ยศวิมล เจ้าทิ้งลูกทิ้งเมียมานานมากแล้วนะ จงกลับไปตามหานางจันเทวี แล้วก็ไปตามหาลูกของเจ้าซะดีๆ จริงด้วย พรุ่งนี้ข้าจะออกไปตามหาเมียและลูกของข้า
ท้าวยศวิมลออกเดินทางตามหาเมียและลูกของตัวเอง ตอนแรกก็ได้เจอนางจันเทวีก่อน นางจันเทวีก็เลยออกเดินทางร่วมกับท้าวยศวิมลไปตามหาตัวพระสังต่อ ทั้งสองคนเดินทางมาถึงเมืองสามนแล้วก็พบว่าพระสังเป็นเจ้าชายของเมืองนั้นไปแล้ว จะเข้าพบง่ายๆก็ไม่ได้ นางจันเทวีก็เลยตัดสินใจปลอมตัวเป็นแม่ครัวเข้าไปทำงานในครัวของวัง จนกระทั่งวันหนึ่ง นางมีโอกาสได้ทำกับข้าวให้พระสังกิน
เอ๊ะหิวจังเลย วันนี้จะมีเมนูอะไรให้กินบ้างนะ โอ้วันนี้เมนูพิเศษเหรอ เอ๊ะ ฟักแกะสลักในจานเนี่ยทำไมมันถึงแกะสลักเป็นเรื่องราวของเรากับแม่ล่ะ นี่มันเรื่องอะไรกัน ใครเป็นคนทำอาหารมื้อนี้ ไปเรียกมาพบข้าเร็ว
และแล้วในที่สุดนะคะ นางจันเทวีก็ได้มาปรากฏตัวต่อหน้าพระสัง แล้วก็บอกพระสังว่านางไม่ได้มาคนเดียว แต่พาพ่อของพระสังมาด้วย ทุกคนก็เลยได้อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข เป็นอันจบบริบูรณ์ค่ะ